<laughs> เป็นปีตะบูแน่นะ ฮะ อย่าลืมนะหน่อยอย่าลืมนะก่อนแล้ว อย่าลืมนะกดอะไรนะ กดอะไรนะบอกหน่อยสิ กดอะไรนะ
นี่ นี่
อ๋อ จะแซ่บให้หนุนดูกินสิ อร่อยไหม ว้ากินอะไรเนาะว้า
เยี่ยม
กินติม กินติมแล้วจะแข็งแรงไหมเนี่ยดูสิเนี่ยหกหมดแล้วน่ะ หกก็จะไม่ได้นอนแล้วทีเนี้ยออกมาเอาผ้ามาให้พ่อหน่อยเร็ว ผ้ามาเช็ดหน่อยเร็ว น้ำใส โอ้น่ะนานนานนาน บอกแล้วไม่ได้กินจำ
ดูใส่ทำ
ดื้อไหล ดื้อไหล ดูสิหันมาดูสิผ้ามาหันมาดูสิ
เฮ้ย
เออ
กลัวกลัว
เออ เห็นไหมจริงกลัวแล้วเนี่ย เอาหกหมดแล้ว เอาอย่ามาทำพ่อสิลูก